ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะนั้นก็จะมา อ่านไพ่นะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่ออะไรกับคุณนะคะผ่านไพ่ Nine of Wands ในวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะบอกกับคุณนะคะว่าให้ทำหน้าที่ของคุณต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะอย่าหลงเพลิดเพลินกับสิ่งต่างๆรอบตัวจนลืมหน้าที่ของตัวเองนะคะอย่าให้ความสำคัญกับความสวยงามต่างๆรอบตัวมากเกินกว่าจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะคะ ความสดใสความสว่างขึ้นความถี่ของจิตวิญญาณคุณนะคะมีค่ามากมายมหาศาลนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีหน้าที่คุณรู้ตัวตนของตัวเองมาเป็นอย่างดีฉะนั้นแล้วโฟกัสที่หน้าที่ของตัวเองโฟกัสที่เวลาของตัวเองนะคะจัดสรรเวลาของตัวเองให้ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีไม่ว่าจะมีใครนะคะมาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณนะไม่มีค่ามากพอนะคะหรือว่าตัวคุณไม่เหมาะสมกับหน้าที่ของคุณหรือว่าตัวคุณอะ ไม่สามารถที่จะทำงานของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะงานของคุณมีปัญหาชีวิตของคุณมีปัญหาแล้วคุณจะทำหน้าที่ของตัวคุณเองได้อย่างไรนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ โฟกัสที่หน้าที่ของตัวคุณแล้วก็รับรู้จุดยืนของตัวคุณเองในตอนนี้ในเวลานี้คุณอาจจะได้รับพลังงานต่างๆมากมายรอบตัวคุณโดยเฉพาะคนที่มีหน้าที่ต้องไฟกับอะไรทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะ เราก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณนะตั้งจิตให้ดีเคลียร์พลังงานของคนอื่น ออกไปจากตัวคุณให้ได้นะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้ดียกจิตวิญญาณของคุณให้อยู่ในระดับที่คุณลงมาค่ะ ยกจิตวิญญาณของคุณให้อยู่ในระดับที่คุณลงมาเพื่อทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่นะคะให้อยู่ในระดับที่สูงที่สุด ยกร่างกายของคุณให้อยู่ในระดับเดียวกับจิตวิญญาณนะคะถ้าตอนนี้ร่างกายของคุณกำลังอยู่ในช่วงของความเจ็บปวดให้คุณรักษาความเจ็บปวดของร่างกายของคุณนะคะคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องเคลียร์พลังงานออกจากร่างกายด้วยการออกกำลังกายเลือกทานอาหารที่ถูก ที่ถูกอะค่ะที่ถูกกับร่างกายคุณอย่าลืมว่าร่างกายของคุณนะคะ react ตามสิ่งที่คุณใช้ตามสิ่งที่คุณกิน นะคะ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ให้คุณน่ะเลือกให้ร่างกายของคุณดีอะเลือกสิ่งที่ match กับร่างกายของคุณนะคะ สิ่งที่ match กับร่างกายของคุณน่ะอาจจะไม่ได้แพงมาก หรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่คนอื่นใช้แล้วดี แต่เป็นสิ่งที่คุณใช้แล้วเหมาะสมกับตัวคุณ แล้วทำให้คุณทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ ว่าคุณทานอะไรลงไป แล้วมันส่งผลยังไงกับตัวคุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะจับรายละเอียดได้แล้วว่า ถ้าคุณทานสิ่งนี้เนี่ยทำไมร่างกายของคุณรู้สึกเหนื่อยขาดพลังงาน หรือว่าว้าวุ่นวุ่นวายดึงพลังงานของคนอื่น เข้ามาในร่างกายของคุณได้มากมายมหาศาลขนาดนี้นะคะ คุณก็ควรที่จะหยุด กิน หยุดดื่ม หยุดใช้และหยุดทำในสิ่งเหล่านั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะ ที่คุณทำ ใช้หรือว่ากินเข้าไปแล้วคุณรู้สึกเบาสบาย สามารถทำหน้าที่ของตัวคุณได้นะคะ เลือกสิ่งนั้นนะคะ ให้กับตัวคุณ แล้วก็ ให้กับชีวิตของคุณนะคะ อย่าแคร์คนรอบตัวคุณมาก นะคะ คนรอบตัวคุณน่ะอาจจะเรียกร้องให้คุณสนใจเขา หรือว่าเรียกร้องให้คุณแบบ ดูแลจนแบบจนเกิน ความสามารถของคุณน่ะ มันเกินขอบเขตความสามารถของคุณน่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณแบบละทิ้งหรือละเลยคนในครอบครัวของคุณ คนรอบตัวของคุณ หรือวิถีชีวิตของคุณ แต่เราหมายความว่าให้ในระดับที่เพียงพอและพอดี เพราะทุกคนมีกรรม มีหน้าที่เป็นของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบชีวิต ที่จะต้องรับผิดชอบอารมณ์และความรู้สึกและสิ่งที่ตัวเขาเลือกมา เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่ารอบตัวคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณมองแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ คุณไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้แล้ว คุณทำทุกอย่างทุกวิธีแล้ว แล้วมันยังเป็นเช่นนั้นอยู่ นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ปัญหาของคุณ มันไม่ใช่กรรมของคุณ ไม่ใช่ชีวิตของคุณและวิถีของคุณค่ะ ปล่อยมันไปให้เจ้าของเขารับผิดชอบด้วยตัวของเขาเองนะคะ คุณอาจจะช่วยได้รับผิดชอบได้แค่ในส่วนของคุณที่คุณสามารถทำได้ แต่บางส่วนนะคะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องปล่อยให้เขาเป็นไปในระดับที่เขาสามารถที่จะเป็นไปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย